คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไรอันคิง V2 นะครับนะรอบนี้เรามาอยู่กับเกม Sweet Bonanza กันบ้างนะครับนะเป็นเกมแนวแบบ น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเริ่มไม่กองกองนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนนะแล้วก็ผมมาเล่นในช่วงของโบนัสไทม์นะครับนะปุ่มโบนัสไทม์ก็คือปุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับปุ่มพูดคุยและเกมเทคนิคที่คิดกันเองใครได้ใครเสียอะไรเงี้ยก็จะส่งมาในกลุ่มนะครับนะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ในใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ของเล่นใหม่ของเรานะครับนี่เลยก็คือสูตรตัวนี้นั่นเองนะครับนะตัวนี้นะครับ Sweet Bonanza นะครับอยู่ที่ 88% นะครับสูตรก็คือเป็นสูตรบอกเปอร์เซ็นต์นะครับอัตราของเกมในแต่ละเกมนะครับมีทุกค่ายนะครับนะ PG ก็มีนะครับจ็อกเกอร์คือง่ายมันมีทุกค่ายนะครับทุกคนแต่ อาจจะเป็นเกมใหม่ๆอาจจะยังไม่มีนะครับเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นเวอร์ชันเก่านะครับนะแต่ก็ จะเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชันใหม่นะครับมันก็ ใช้ได้นะทุกคน <laughs> นะคือนะไอตัวสูตรเปอร์เซ็นต์เนี่ยทุกคนมันเป็น เขาเรียกว่าให้เราแบบ ใช้ในการตัดสินใจนะครับเราจะเล่นดีไหมหรือว่าเราควรหลีกเลี่ยงในการเล่นดีนะครับนะสมมติว่าเกมบนSweet Bonanza ตอนนี้ทุกคน 88% นะมันก็น่าเล่นอยู่นะทุกคนนะครับว่าต่ำว่า 60 หรือ 70 อย่างเงี้ย ก็ไม่น่าเล่นนะครับทุกคนแต่ผมขอบอกว่าก่อนนะไออัตราเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับทุกคนนะมันไม่ได้ตายตัวนะครับนะมันจะเปลี่ยนเวลาตามเวลาของมันไปนะครับทุกคนนะตอนนี้ครับเมื่อกี้ 88 ตอนนี้เป็น 92 ครับทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันมาดูกันดีกว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนนะในตัวเกมนะครับมาก่อนเข้าเรื่องเกมช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปลุยกัน
สัตว์อีกแล้ว ลุย
Sweet Bonanza นะครับ ไม่ซื้อ <laughs> ใครบอกไม่ซื้อ ซื้อสิครับทุกคน อ่ะทุน 7,000 นี้ไม่ต้องตกใจนะครับทุกคนผมเป็นเกมเป็นทุนที่ ได้กำไรจากเกมก่อนหน้านี้ครับทุกคนผมก็ไม่ได้ถอนออกนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวค่อยถอนทีเดียวนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาซื้อเลยแล้วกันนะครับรอบแรก อ่ะ10 บาทก่อนแล้วกัน นะครับ โอเคมาดูกันก่อนครับทุกคนนะ เบาๆ10 บาท80 บาทก็1,000นะครับเดี๋ยวคือ โอ้โหตัวคูณลงแต่ว่าตัวจ่ายไม่ลบไม่จ่ายนะครับ โอ้เงียบกริบนะครับ อุ้ยคูณ50โอ้โห มันน่าจะจ่ายเยอะกว่านี้นะ เฮ้ย คูณ5โอ้ เบาเกิน คูณ10คูณ16นะครับ80ก็จบไปนะครับทุกคนเกลือ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาซื้ออีกสัก รอบดีกว่า มา2,400แล้วกัน โอ้โห หมดไวมาก ไป โอ้ไม่จ่าย เฮ้ย โอ้โหคูณ4เบากริบ อะไรวะ โอ้โหองุ่นอีกตัวไม่ได้เหรอวะ648ครับ ไป โอ้โห บวกอีก5นะครับฟรีสปิน โอ้โหนี่ตัวจ่ายมันไม่จ่ายว่ะ องุ่นโอ้โหคูณ3เบาเกินตัวคูณลงมาอีก คูณ6ตัวคูณไม่มี โอ้โหตัวคูณ อะไรวะ โอ้โหคูณ7เบากริบ เบากริบ เกินไป มาดิ คูณเท่าไหร่ คูณ21 300ก็ยังขาดทุนอยู่นะ โหไม่ไหววะ ไป ปั่นเองก็ได้วะ มา ตัวคูณ โอ้โหไม่มีลงเลย ตัวคูณหน่อยดิ ตัวคูณ โอ้โห เฮ้ยอีกตัว สวย โอ้โห มันยังไม่ครบอ่ะมันต้อง4ตัวนะครับทุกคน โอ้โหอย่างเกลือครับตอนนี้ ตัวคูณมาบ้างนี้ ตัวคูณน่ะ ตัวคูณโอ้โหไม่ลงเลย พอมากตัวคูณไม่ลงให้ลงเลย โอ้โห อ่ะ หมุนหน้าตัก หมุนหน้าตักแล้วกัน โอ้โห โอ้ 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 my god โอ้ my god 2,400ไป แต่ยังขาดทุนอยู่ สวยคูณที่16 3,000เซนเซไป ไป เอาวะบวกอีก5รอบ ขอได้ไหม ขออีกได้ไหม โอ้ยตัวคูณไม่มี ตัวคูณ สวยคูณ8มา โอ้โห สุดท้าย ตัวคูณไม่ลงตัวคูณลงมาสวย โอ้โห 6,800อ่ะก็ มันไม่ไหวนะทุกคนนะผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเท่าทุนนะครับ มันก็ นะอย่างที่บอกไปนะครับไอตัวสูตรนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะ 100% เสมอไปนะ มันก็มีได้มีเสียนะครับทุกคนนะมันก็อยู่ช่วงเวลาของเราด้วยนะครับในการเล่นนะครับ ก็อยู่ที่ดวงด้วยง่ายๆนะครับทุกคนนะดวงใครไม่ดีก็ ถือว่า นะรับกรรมไป <laughs> อ๋อไม่ใช่นะครับทุกคนนะมันก็ อยู่ที่เราเล่นนะครับทุกคนว่าจะ เล่นแบบไหนเท่าไหนนะครับทุกคนนะไอตัวสูตรนะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในการตัดสินใจว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับนะส่วนกลุ่มโบนัสไทม์ก็เหมือนกันนะครับนะก็คือ เอาง่ายนะครับทุกคนใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มโบนัสไทม์นะครับแล้วก็เรื่องสูตร เปอร์เซ็นต์นะครับนะก็ลิงก์แรกใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับเว้ยเดี๋ยวไว้เจอกับเกมต่อไปดีกว่านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไว้ก่อนนะครับนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
Close my eyes,